ของแบบนี้มาได้ยังไงวะ บัตรเลเว่น แม่งก็เลยกลายเป็นโดนชื่อไปว่ามึงไป
ทำไมไม่ยิงวะ เพื่อน
โอ้ เริ่มปีใหม่ Helldivers เข้าไม่ได้
ฮะ
ทำไมอะ
Super Earth.
เออเริ่มอีกละ
Our home.
เน็ต
ต้อนรับปีใหม่เล
Prosperity.
ย
ต้อนรับปีใหม่
Liberty. Hi there. Democracy. Our way of life. Oh, hello. But freedom doesn't come free. No! Sweet liberty! No! <laughs> Look familiar? Scenes like these are happening all over the galaxy right now. You could be next. That is, unless you make the most important decision of your life. Prove to yourself that you have the strength and the courage to be free. Join the Helldivers. Become part of an elite peacekeeping force. See exotic new life forms.
เจอผู้เล่นใหม่ตามผมมันน่ารำคาญมากเลย
And spread managed democracy
อ๋อเป็นเรื่องปกติ
throughout the galaxy.
คนบางคนเขา
ใช่
Become a hero.
ก็มีวิธีเริ่มต้นด้วยการแบบทำอะไรไม่เป็นก็ต้องตามคนเป็นก่อน
Become a legend.
ตามไม่ไปเข้าใจ
Become a Helldiver.
ผม เนี่ย เล่นอ่ะมันตามผมอ่ะผมดูเขาว่าเขาจะยิงช่วยผมไหมไม่ยิงเลย โอ้โห
แค่เอาตัวเองให้รอดอะ จะไหวไหมก็ไม่รู้
เออ ใช่แล้วผมก็ต้องมายิงแบบว่ายิงช่วยมันอีกผมก็แบบเออ
อ๋อไม่ใช่ driver
พอพอ
ผมก็ไม่ได้โอ๋นะเวลามีคนใหม่ตามผมอะก็ถ้าเห็นว่ายิงได้ก็ยิงแต่ถ้าเห็นว่ายิงไม่ได้ก็ตามชะตากรรม แค่นั้นแหละไม่ต้องคิดมาก
เอ้าทำไมข้อมูลผมหายไปไหนวะ ผมเล่นเล่นตอนไหนวะเนี่ย ใช่ error จริงด้วยวะ แย่จัง
ผู้เล่นใหม่ไม่ชอบดูแผนที่เยี่ยม
โอ้ ผู้เล่นใหม่ผมไม่ว่าหรอกแต่ถ้าผู้เล่น
ไม่เชี่ยโอ้โห
โอ้เย คุณนิว
ว่าไง
สิ้นเมื่อคืนน่ะก่อนจะสิ้นปีโคตรเซ็งเลย
เกิดอะไรขึ้นนะ
อืมเห็นชื่อไอ้กระโหลกดำป่ะ
กะโหลกดำไหนวะ แบ็กสเกลเหรอทำไมอะดาร์กสเกลอะนะ
อืม เออคือเรื่องของเรื่องคือ มันมีคนนึงเขาขออยากขอเล่นด้วยแล้วคุณโคโจเป็นหัวแถวเออผมก็ย้ายห้องจากคุณเจมาไปห้องคุณห้องโคโจ กับอีกคนนึง และนี่มันก็ตามมา
อืม
ก็5 นาทีแรกก็ทำผมแบบมึงกวนตีนอ่ะ
ยังไงอะ
มันเปิดบทด้วยว่าเอ้ยแล้วของใครเนี่ย ขอละกัน ผมแค่ได้ยินผมยังรู้สึกใจคอไม่ดีเลยว่ามันจะเอารถผมไปเล่นยิวปูยี่ยำอะไรอะ ยังไม่ทันไรมันก็ขับรถไปตรงกลางตรงหน้าป้อมอะโอ้โห เล่นเล่นยังไงให้คนอื่นเขาโกรธอะ ไอ้ป้อมปืนจิ๋วนะ
มันน่าจะมี
อันเนี้ยยังพอเข้าใจอยู่เอออาจจะ ผมยังคิดอยู่เออมันก็อาจจะไม่เข้าใจอะ
ในบริบทเนี้ยมันมีหลายเหตุผลไงด้วยความที่ว่าคนคนเนี้ยแม่งถูกตัดสินอยู่แล้วด้วยไงผมจะมองแบบเข้าข้างซะทีเดียวก็ไม่ได้
อืมเออผมก็เออยังไม่ตัดสินใจอะไรมากเออเขาอาจจะเออขับรถแบบ อยากทำภารกิจเลยแล้วแต่ไอ้คนที่ อีกคนนึงอะที่เขาขอ request ว่าเก็บ sample ใช่ไหม แต่
อืม
ผมพยายามเล่นแล้วผมก็จูงเขาพยายามจูงแล้วจูงอีกอ่ะอีกคนนึงไอ้กะโหลกมันก็ไม่ทำอะไรเลยนอกจากไปวิ่งภารกิจ แล้วมันก็ร้อง Emperor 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 อย่างเดียวเลยอะ
อ๋ออันนั้นเขาเรียกว่าเบียว
โอ้โห
บางครั้งก็เจอผู้เล่นเกรียนๆแต่ไม่ได้ถึงกับเป็นมะเร็ง แล้วก็ การที่เขาไปทำภารกิจอย่างเดียวก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายขนาดนั้น
ไม่เสียหายฟังผมก่อนเล่าให้ผมเรื่อยๆกัน หลังจากเล่นไปหนึ่งเกมสองเกม ตอนแรกก็หุ่น ต่อไปก็ไปโยนที่แมลง แมลงก็เอออยากเล่นดาบแมลงเพราะว่าอยากไอ้นี่ดู มันอ่ะ
อืม ไงต่อ
มันนึงนะ อี ยังไงนะเล่นเกมนี้แม่งโคตรเสียสมาธิ อ่า ไอเกมสองเนี่ยผมก็แบก คนนึงอะทั้งเกือบทั้งเกมแต่อีกคนนึงก็แต่ไอกระโหลกมันก็ไม่ได้ อะไรมาก ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แต่ว่าหลังจากเนี้ยคืออาการมันออกแล้ว หลังจบแมลงผมก็ขอ quest ว่าเออไปลูมิเนตดีกว่า อ่า เออก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆอะ ช่วงออกเกมแบบเสียง ไม่ไหววะ หลังออกเกม เออชิบหาย โอ้ยเลี้ยง หลังเล่น Luminate มาสักพักก็ช่วงตัดภาพไปที่ ขึ้นยานอ่ะเออผมก็ยืนผมก็เดินผมก็มองรอบๆว่ามีสติงเลย์ลิเวนทาอะไรโผล่ไหม จะได้ช่วยกันยิงแต่ทีนี้ไอ้กระโหลกดำเนี่ย มันยิง recoilless Black Blast ใส่ผมชุดรอบแรกอ่ะผมก็คิดว่าเออเขาจะแบบ เออมีข้างหลังไอ้โผล่แล้วยิงใช่ไหม แต่มันทำถึง3 ครั้งรอบติดอ่ะ ผมก็ไม่ไหวไงผมก็เลยเอาปืนมายิงใส่อ่ะ ยิงกาดตรงนั้นอ่ะยิงไปใส่ผู้เล่นคนหนึ่ง คุณโกโจก็เห็นอยู่กับตา คือมันจงใจโกนมากเลยทั้งที่ช่วงที่ผ่านมายังไม่ได้ทำอะไรเขาผิดเลย แล้วหลังจากนั้นก็ไปเล่นดาวแมลงเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือ อีกคนนึงเนี่ยไอ้ที่ผมเผลอไปยิงเขาเนี่ยเขาอะแอบจงใจเอา landmine มากวนตีนผมอะเอามาเคาน์เตอร์ แล้วทำเป็นแบบไม่รู้สื่อไม่รู้ไม่ชี้อะ มันจงใจเล่นอะ
ถ้าเป็นผม ถ้าเป็นผมผมฆ่าเขาแต่ตอนนั้นเลยอะ ในความ ใน อันนี้ในมุมมองผมนะถ้าเขาเกรียนผมขนาดนั้นอ่ะ